ปิดแล้ว
ยืนดิ
บัสปิดแล้ว
หึ
ยืนได้
ไม่อยากยืน โอ้โหแม่งเต็มหลังเลย
ดูดิมันมีอยู่แค่นี้ยังจะนั่งกันอีก นะ
เฮ้ยเสียงหวีดเหมือนอะตอมเลยอะ
เอาสองสองแปดสี่ออกแล้ว
เสียง
มันแกะมันเกาะรางอยู่แค่หน่อยเดียวก็ยังจะนั่งกัน
มองล่างพื้นไม่มี
ไม่มันเป็นศูนย์ห่วง
เนี่ยมันก็เหมือนกันเลยเห็นไหม
พื้นหาย พื้นหาย ไม่กล้า กลัวกลัว
รถเรารถเรา เฮ้ยเสียงหวีดเหมือนอะตอมเลยนะ เสียงหวีดเหมือนรถจากอะตอมเลยนะ
สองคนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนขี้กลัวกลัว
เสียงหวีดเหมือนรถจากอะตอมเลยนะ
เออได้มาเร็วกลัว
เอาแว่นมา ใส่เปล่าเอาบ้าใส่แว่นเนี่ยบ้าใส่แว่นใส่นี่
รถเราน่ะ
มองอะไรไม่เห็นไงจะได้มองอะไรไม่
โอ้ย พลาดเลย
อะไรมันสว่างจ้า
ตรงนี้มีที่ร่มด้วย
ลงมาดิ
มีอะไร
ตรงร่มมะม่วง
อ่ะ
โอ้โหเส้นทางโคตรน่ากลัว
เอา ไป
แต่ก็ยังนั่งได้ กลัวจัง
ยังไม่ได้ถ่ายเลย คิวถ่าย
เอาทำดีๆบัส
ไปนั่งกับร้านดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โห
เอาคิวแม่ถ่ายให้
เขาเอาเสียงหวีดอะตอม
เอา
ดนตรีของ
มาเหรอเนี่ย
เอา
รถรางเวียน
อ่ะเออ
แซมบ้าทาวเวอร์
เอียงด้วย เอียงนี้ด้วย
รถไฟโมโนเรล
เอา
ไอ้นี่ใช่ไหมแซมแซมบ้าทาวเวอร์ เบิ้ลแซมบ้าทาวเวอร์ใช่ไหม
เสียงหวีดเหมือนรถจากอะตอมเลยเนี่ย
มันเอียงทางเนี้ยมันมันไม่มีถุงถ่วงอะ
มีดนตรีหมุนตรงไหนอะ
ดีนะที่
ในสวนสนุก
โรงเรียนแซมบ้าทาวเวอร์
ดีนะที่พื้นไม่เป็นกระจกอ่ะ
รถอะไรอ่ะ
ก็ยังดีแล้วที่พื้นไม่เป็นกระจก
ตกลงใครตื่นเต้น มากกว่ากัน อืม ตกลงใครตื่นเต้นมากกว่ากัน
ดูระบบขับเคลื่อนมันเฉย ตรง ใต้นี้ไม่มีล้อ
สลิงโหน
นี่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาลงมาตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยหอคอยอยู่เนี่ยเนี่ยเขาลงมาตรงเนี้ย
ลงมาหัวต้นไม้อ่ะ
แต่รู้สึก
ปิ้วมะม่วง หรือมะม่วง
แต่รู้สึกเหมือนมันมีสายไฟ
ไหนยิ้มใหม่แต่ดูฟันนี้ มันมีเขี้ยวอ่ะ น่ะ
รู้สึกเหมือนมันมีสายไฟ
มันแซมหรือมันเขี้ยว
แซม
อือหือขับช้าด้วย
นี่ไงหอคอย
ขับช้าไม่ทันใจวัยรุ่นเลยอ่ะ
สลิงโหนลงมาถ้าเกิดสลิงขาดใครจะช่วย
นั่นแหละแล้วก็เหินลงมาเนี่ยเนี่ยมีสลิงเนี่ย
ว้ารถเอียงด้วยรถเอียงรถเอียงแม่แม่รถเอียง
มันเอียงตามกระแสรางเลี้ยว
ไอ้ตรงเนี้ย ไม่มีล้อ ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นลอยๆล้อมันอยู่ตรงนู้นกับตรงนี้ ที่นั่งอยู่เนี่ย มันเลยเอียงได้ไง เชื่อแต่ขารถ
ดีเนาะ ที่ก็ยังดีที่ที่พื้นไม่เป็นกระจก
เอาละครับตอนนี้เรากำลังแข่งกับรถกวาดถนน รถกวาดถนน รถกวาดถนนจะถึงนำแล้ว
ความเร็วเท่ากัน ว่ารถเอียงรถเอียง
เป็นรอยต่อ
ฮะ
รอยต่อนี่ไง
ไม่ไม่กล้ายืนเลย
งั้นเราก็กลับเย็นเลยดิ กินสี่โมงครึ่ง
กลับมืดอ่ะ
ดึก
ถึงสี่ทุ่มอ่ะ
บ้า รู้ได้บ้ายังไม่ได้ตังค์เลย
รูปโมโนเรล
หมายถึงว่ากินถึงสี่ทุ่มอ่ะ
รอบสี่โมงอ่ะถึงทุ่มนึง
ว้าวว้าว สี่นาทีผ่านไป ก็ยังเหมือนเดิม อะไรนั่นนะ
ตั๋ว
หรือว่าใครนั่นนะ
เนี่ย สี่โมงครึ่งถึงสิบเก้าแล้วก็สิบเก้าถึงยี่สิบสอง
อ๋อ
เพิ่มอาหารทะเล
รอบไหนสิบเก้านะ
หกสี่โมงถึงสิบเก้าแล้วก็สิบเก้าถึงยี่สิบสอง
แล้วเรา แล้วเราก็ได้กินอาหารทะเล
เพิ่มอาหารทะเล แต่รอบตอนเช้าอ่ะสี่โมงถึงสิบห้า
อืมฮึ
กิจกรรมบนหอคอยหนึ่งชนิด
มูฮ่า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 
บนหอคอยนู้นน่ะ
อืม กล้าเล่นไหมรถสลิง
ไม่
แม่เล่นคนเดียวเถอะ
รู้สึกว่าไอไอหัวสลิงนั่น มัน มันเป็นสายไฟ
มันไม่ใช่สายไฟมันคือแค่สลิง
ไอ้นุ่นโคตรน่ากลัวเลยนะ ไม่
อันนี้ดนตรีหมุนไม่ใช่
โรตีเหรอ ว้าย
ไหนไปดูอ่ะ
เนี่ยดนตรีหมุน
โอ้จะน่ากลัวเฮ้ยรถสั่นรถสั่นอย่ายื่นเดี๋ยวรถคว่ำว้าวโคตรสวยโคตรสวยต้องเก่งตลอดเวลา ตอนเข้าโค้งจะต้องเก่งตลอดเวลานู่นนู่นทะเล ทะเลทะเลทะเล
ไม่ใช่ทะเลสวนน้ำ
กำลังซ่อม กำลังซ่อมไวกิ้งไวกิ้งอ่ะ
เล่นอะไรไม่ได้เลย
เออเลื่อนไม่ได้เลย
อันนี้ก็เล่นไม่ได้
ปิด เลื่อนไม่ได้เลย
อันนี้ไวอันนี้ไวกิ้งเล็กเนาะ
โอ้ยมีขึ้นอย่างนี้ด้วยมีขึ้นสะพานด้วย
มันไม่เล็กมันจะมีอันใหญ่
โอ้ยกลิ่นออกอ่ะกลิ่นโชยอ่ะเราอ่ะ
หืม
ต้อง
เราอ่ะกลิ่นโชย
ต้องเก่งตลอดเวลา
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่น่าขึ้นเลย
ปิดเล่นอะไรไม่ได้เลย
ไม่น่าขึ้นแล้วอะ
ไม่ขึ้นหน้าขึ้นอะไร
ไม่น่า
ไม่น่า
ต้องเก่งตลอดเวลาไม่น่าขึ้นเลย
ขึ้น เฮ้ยแม่เล่นรถไฟเหาะไหมปิด
แล้วจะเก่งทำไมอ่ะ
กลัวจะตก ตอนเข้าโค้งเอียงตลอดเลย
เฮ้ย
รถไฟเหาะยาวมาถึงนี่เลยเหรอ
เฮ้ยสวนน้ำนี่ไงกระเช้านั่นก็ขึ้นได้นะกระเช้าอ่ะ กระเช้าขึ้นไปหอ
อยากเล่นสวนน้ำ
ไปเช้าขึ้นไปหอขึ้นไปทำไมเอ่ย
อยากเล่นสวนน้ำ กระโดด
วัด ไม่รู้
ขึ้นไปทำไมเอ่ย
เอ้ย อันนั้นมันน่ากลัวกว่านี้อีก
ขึ้นไปทำไมหรอ
อันนั้นมันน่ากลัวกว่านี้อีกนะ ไม่น่าขึ้นเลย ดีนะที่พื้นไม่เป็นกระจกอะ
เออเขาให้มาเล่นสวนน้ำจริงๆเลย
ฮะ
สวนน้ำดิ
ก็ดูดิเนี่ย
แม่ แม่ แม่
ฝรั่ง
แม่ก็ดีแล้วนะที่พื้นมันไม่เป็นกระจกอะ ไปทะเลดีกว่า แต่
นี่มีชุดว่ายน้ำ แล้วซุ้มไม่มีแล้วด้วย
นู่นน่ะหอ
เห็นด้วยเหรอ
ค่ะ
ตอนโค้งโคตร โค้งทีไรต้องเก่งตลอดเวลา
นี่ทะเล
ว้าว
เขา เราก็ไม่ต้องเข้าสวนน้ำเราก็มาเล่นน้ำทะเล
อุตส่าห์
เนี่ยเขากั้นนี้ไว้
ได้เล่นทรายด้วย
โอ้โหฝรั่งอ่ะนั่งอาบแดด เขาไม่ร้อนกันเลยเนาะ ดูดิน่ะ ก็นั่งอาบแดดนอนอาบแดดอยู่นั่นแหละ
แม่เชื่อปะ ทะเลทรายที่อียิปต์อะยังร้อนไม่เท่าประเทศไทยเลย
หรอได้เคยไปแล้วอียิปต์
ฮะ
เคยไป
หนูดูไอ้นี่ หนูว่าก็ได้
อยากเล่นสวนน้ำ
ส่วนน้ำมันไม่ได้ลึกมาก
หาดฝรั่ง
เอ้ามันถึงยอดแล้วอะ
ก็จะรออยู่แล้วล่ะ คิดว่ามีเสียวไงน่ะขึ้นไป
ทางขึ้นด้วยอ่ะ
ถ้าถ้าอันนั้นเป็นพื้นกระจกนะ ถ้าอันนั้นเป็นพื้นกระจกโคตร
นี่
โคตรจะน่ากลัว จะถึงแล้ว
ที่ลงมาจากหอคอยอ่ะ
จึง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 ขึ้นขึ้นอุ้ยอุ้ยไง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  นั่งโคตรจะน่ากลัวเลย
นั่งไหม cable car
ไม่นั่งคนเดียว
ที่ลงมาจากหอคอยใช่ไหม
ใช่ มันไม่มีอะไรหรอกขึ้นไป
ขึ้นไปเดี๋ยวก็วนกลับมา
ไม่ได้วนมันขึ้นไปถึงข้างบน
เนี่ยถึงแล้วเนี่ยแค่เนี้ย
ไหน
เนี่ย
อะไร
ที่ลงนะ
ลงที่เดิม
เออ
หืมไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เดิม ที่เดิมมันอยู่ มันอยู่ใกล้ๆสวนน้ำที่ไหนล่ะ ไม่ได้จอด
เสียค่าเข้ากับเขาไปเนี่ย
มันเป็นพนักงาน
เรื่องเรื่องของเรื่อง นั่งไม่มีพัดลม
มันไม่ไอ้นี่นะ มันล้างไปหมดแล้วนะ มันไม่บูมเหมือนตอนแรกๆนะ
แล้วกระบะใครไปจอดอยู่น่ะ
เหมือนเขาจะทำใหม่
นะ
เหมือนเขาจะทำใหม่ทำไปปรุงปรับปรุงไปเรื่อยอ่ะ
ว้ายเด้งเด้ง
กำลังทำมันอ่ะ
เฮ้ย มีสไลเดอร์ด้วย
อุ้ยอยากเล่นนะ
ไม่มีชุดว่ายน้ำ
อันนี้สาวผู้ใหญ่
นี่ไงไอเด็กไอเด็กฝรั่งมาเล่นอยู่เลย เนี่ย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  ไอจอร์ดเนี่ยไอจอร์ดไอจอร์ดมันเล่นอยู่
<laughs> ว้า
นู่นนู่นนู่นสไลด์ไปนู่นเลยไอจอร์ด
ว่า
เอ้รถไฟเหาะไม่เห็นมีคนเล่นวะ
ปิดปรับปรุง
เขาบอกอ่ะ
ก็จะนานสิบสองนาทีผ่านไป สิบสองนาทีผ่านไปก็ยังไม่ถึงปลายทาง
ไอ้นี่เหวี่ยงได้อะ
จึก เวอร์
คิว เออคิวมันชื่อว่ารถไฟโมโนเรลจะวิ่งยังก็เต่าตากัดกาบ
ฮะ
มันชื่อรถไฟโมโนเรลแต่วิ่งยังก็เต่ากัดกาบ
นี่
โมโนช้า ไม่ใช่โมโนเร็ว รถไฟโมโนช้า
เขาใช้คำจาก ต่างประเทศ
แล้วมันไม่มีพัดลม ไม่มีพัดลมรับรอง
ใช้ลม ใช้ลมจากธรรมชาติ ใช้ลมจากธรรมชาติ ใกล้ถึงแล้ว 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 ใกล้ถึงปลายทางแล้ว สิบสี่นาที ใกล้ถึงปลายทางแล้ว เข้าแล้ว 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 ถึงแล้ว
ทางลง
อี เอาเฮ้ย
เอา
เอา
จะลงได้ไหม
เดี๋ยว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 เขาไล่ให้
ค่อยๆไหลเหรอ
เอา หยุดแค่นี้